เดี๋ยว ไป <laughs> ลงปากเช่บ่เท่าไรน่ะ
140,000
140,000ไปเดี๋ยวนี้เลยบ่ตายอ่ะ เพิ่นฝากมา 10,000 บาท แล้วก็ ให้ไปเอาเป็นเงินกีบมาเป็น 6,500,000 กีบ
โดย
โอเคเอา อันนี้อันน่ะโดยเป็นของผู้ใหญ่ใจดีทั้งฝั่งไทย1,000ฝากมาเด้ออันนี้เป็นของอ้าย คนละ500 บาทผูกแขนฝากผูกแขนน้องเพิ่นนี่เด้อ
โดย
โดยไป บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเลี้ยงน้ำก็ได้ไป โตพี่น้องเอ้ย สายจวดสายจวดนะจักหน่อย จวดจวดเลยแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วเดินทางปลอดภัยพี่น้องเอ้ยบาทนี้ ไปพี่น้องเอ้ยบาทนี้ ไปส่งน้องเมฆก่อนเนาะ เอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยต่อ EP 2คลิปที่2เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มอบโทรศัพท์ให้น้องเมฆเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิพาน้องเพิ่นไปส่งอยู่คิวรถบาทนี่พี่น้องเอ้ย คิวรถโดยสารเซโน่นี่แหละพี่น้องนี่เนาะ ลงไปปากเซพี่น้องเอ้ย รถนี่สิมาแต่เวียงจันทน์พี่น้องเนาะส่วนหลายนี่ เพิ่นสิมาแต่เวียงจันทน์ สิมีทั้งรถนั่งรถนอนแหละพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองลาวเฮานี่มีรถนอนเนาะVIP นี่นอนไปเลยพี่น้องเอ้ยสบาย สบายกว่านั่งรถนี่อีกเนาะได้นอนพร้อมมีผ้าให้ห่มพร้อมโอ้ยบ่อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย เอารถขึ้นหลายเถอะป่ะ ไปตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงเกือบ2 โมงพี่น้องเอ้ยก็ ฮอดพุ่นก็สิประมาณ 3 4 5 6ซะตี4 ชั่วโมงประมาณ6 โมงแลง พอดีพอดีพี่น้องเอ้ย พอดีแรงๆหน่อยหนึง <coughs> 6 โมง7 โมงเนี่ยพอดีตอนแรงๆไปเลย ฮอดน้ำมาทาพักผ่อน ก็อยู่ใกล้ๆหั่นบ่น้อง
โดย
โอ้ อยู่บ่ไกลปากเซปานใด งานแต่งก็ได้ใครอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ยากดอกไปหาพุ่นแต่แก้วเก่าอยู่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ไปฮอดแก้วเก่าแล้วโอ้ย รอบนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมันยากหลายสิ่งหลายอย่างนี่ มาเตียงก็สิวันที่25เนี่ยก็สิพาแม่ไปกวดอีกเนี่ยไปเจาะเลือดหมอนัด แล้วก็ บืนก็มีคือกันอยู่ในบ้านนั่นก็ได้บัตรเชิญพร้อมพี่น้องเอ้ยเอ้า 2-3 งานบาทนี่จักมันยุ่มมันยุ่ยเลยบาทนี่โอ้ย พอดีให้น้องเพิ่นลงไปทำธุระส่วนตัวแน่รอบนี้ก็ได้เพื่อเพิ่นจะไป มีธุระปะปางที่จะสะสางหรือจังใดก็ เนาะน้องเพิ่นไปผู้เดียว <coughs> แล้วทั่วพอละจะขึ้นมาบาดนี้พี่น้องเนาะ <coughs> ใครอยู่เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายละ จวดจ้ารถตู้แห่งไวพี่น้องเนาะ ถ้าอยากไวนี่รถตู้จวดจวดเลยพี่น้องแต่มันนั่งบ่สบายไปได้บ่ค่อยสะดวก รถเมล์แหละสะดวกนี่ VIP ขึ้นไป นอนไปเลยฮอดซ่าก็อย่ามันพี่น้องจะได้เฮากับ เมื่อนอนอยู่แล้วมื้อนี้เนาะ
โดยแม่น
เมื่อก็
พอดี
ฮอด
ทำเลย
ค่ำแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังอีกแล้วอื่น และผูกคอต่อแขน เพิ่นบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดติเนาะ
โดยบ่ได้ใหญ่ปานใดมีแต่ว่าผูกแขนธรรมดา
ตามฮีตตามคองนะอะไรก็เนาะ
โดยเฮ็ดส่ำ
โด
ของ
ยพอให้แล้วให้ทั่ว พี่น้องเอ้ย
พิธีหั้นแหละ
โดย ไปใส่พี่น้องเลยพุ่นแหละ นะไปเบิ่ง รถเบิ่งล่างให้น้องเพิ่นก่อนบาทนี่ <coughs> จักเท่าไรแหละเนาะตัวรถก็บ่ได้ซื้อแต่หึงได้พี่น้อง น้องขึ้นมาวางหันเท่าไร
ขึ้นมาว่างหั้น 300,000
โอ้
400,000
อ๋อ400,000พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ขึ้นมาแต่บ้านเลย
โอ้อ๋อ
แบบว่าขึ้นมาแต่ปากเซประมาณ200,000ปลายเดะ300,000
โอ้พี่น้องแต่ก่อนเขาเต็มที่เคยนั่งก็มีแต่แสนปลายเนาะ
โดยแสนปลาย
นี่คือว่าแหละทุกอย่างมันก็แพง นี่แหละอันนี้นี่เป็นคิวรถโดยสารพี่น้องเป็นคิวตัวใหม่ที่เฮามาทำมักมาถ่าย เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่แต่ว่า พร้อมเกือบทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า อยู่คิวเก่านี่มันยังบ่เบิดสัญญา นี่เฮาสิไปนี่คิวเก่ามันยังบ่เบิดสัญญาแหละ รอให้เบิดสัญญาแล้วเพิ่นสิย้ายมาอยู่พี่นะพี่น้องนี่เนาะ อันนี้คิวเก่ามันก็อยากน้อยๆแน่เนี่ยพี่น้องก็เจาะอยู่นี่ บาดนี้ โอ้ย คือโล่งโจ้งแท้มีอยู่บ่เห็นเด้ปากเชนี่รถตู้นี่
เนาะ เซ บ่
สิไปรถตู้หรือสิไปรถทัวร์เนาะ
รถตู้ออกไวกว่าบ่
รถตู้นี่จวดได้รถตู้นี่จวดดูสักหน่อย
เดี๋ยวไปถามเบิ่งเนาะว่ารถเมล์ใกล้สิออก
ถ้าแม่นไปถามมันก่อน
ยังโดนส่ำใด
พี่น้องเอ้ยโอ้ย ไป อันนี้เวียงจันทน์ บ่ปานใดอันนี้ ขี่เตกดูแล้วนี่เพิ่นเด้รถเตียงนอนแม่นๆไปถามเบิ่งดู โอ้ยเห็นหน้าก็ใช่กินตะไคร้เนาะ โพดแล้วนี่
บ่กินไก่ก็กินไข่ก็ได้
เอา เข้าก่อนไปซื้อปี้รถให้น้องก่อนน้องสิเมื่อบ้านเมืองนี่ ฮะ สิไปปากเช
โอ้ยรถตู้พุ่น รถตู้พุ่นอ้ายอันนี้เมื่อเวียงเบิดนี่
เมื่อเวียงเมื่อเลยรถเมล์บ่มีบ่
รถตู้
เอาบ่ว่ารถเวียงรถเมล์รถปากเชบ่ โอ้ยเนาะ ที่ได้สน้องย่องจากจวดอยู่บ่ได้ที่สุดนั่น
มานี่ก็จวดเลยก็ได้
จวดเลยก็รถแล้วเนาะ
โดย
อ๋อมันยังก็อดเอาเนาะ
โดย
มันนั่นก็ได้ก็ฮอดแหละแต่ว่าอยากให้น้องเพิ่นนั่งคักๆแน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ
รอด
แม่นถ้ามันแห้งสิเสียเวลา เดี๋ยว ไป <laughs> สิไปแล้วปะจัก โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกือบยุ่ยได้กันนี่จวดแห้งอีดี โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงปากเช่บ่
แม่นแหละ
เท่าไรน่ะ
140
140,000ไปเดี๋ยวนี้เลยบ่ตายพี่น้องเอ้ยถ่าจักหน่อยเด้อไปเอาเครื่องก่อนเด้อจักหน่อยเด้อ พี่น้องเอ้ย140,000โดยอ่ะ นะนี่นะอันบ่ได้มีหลายเรากระเป๋าเล็กๆน้อยๆนี่แหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ จวดดีๆล้อนี่ มีแต่กระเป๋าซื่อๆพี่น้องเอ้ย จวดดีๆนี่รถตู้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จะเข้ากล้องบ่ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาตะกี้ว่าสิน้องเพิ่นนั่งรถมีหรือว่ารถทัวร์ พี่น้องเอ้ยก็เลยอันนั้นนี่พี่น้องเอาแล้วบ่เครื่องน้อง เบิ่งดีๆได้ โทรศัพท์ โอเคเอาแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย ก่อนสิออกเดินทางพี่น้องเอ้ยเฮาทางอ้ายก็สิมีเครื่องมอบให้เติม น้องเอ้ยเนาะ
โดย
กี่ว่าสิพาน้องเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำอยู่แต่ว่าเพิ่นจวดแห้งพี่น้องเอ้ยก็เลยสิมอบให้แบบจวดๆฟ้าวๆนี่แหละ ทางป้าหญิงคือเก่าเด้อ
โดย
ป้าหญิงเพิ่นอยู่ทาง พังไทยอยู่มุกดาหารพี่น้องเอ้ยเพิ่น ไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นผู้ที่ซื้อโทรศัพท์ให้เจ้านั่นแหละ
โดย
เนาะพอดีพอเตียงไปกดเงินออกมา เพิ่นฝากเงินมาให้น้องนี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางนู่นนี่นั่น แล้วก็ฝากแบ่งผูกแขนน้องน้ำแน่จังเล็กจังหน่อย
โดยโดยโดย
แล้วก็ซอยนั่นนี่แหละ เพิ่นฝากมา 10,000 บาท
เออ
แล้วก็ ไอ้ไปเอาเป็นเงินกีบมาเป็น 6,500,000 กีบ
โดยโดย
นับเบิ่งดูจังหน่อย <laughs> แป๊บนึงเด้อ พี่น้องเอ้ย เอ้ยเป็นกระถา สั่นรอบซองอีกเลย <laughs> สักสั่นยังสั่นยาบาทนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ครบบ่เนาะ
ครบแล้วโดย
โอเคเอา
โดยขอบ
อันนี้อันน่ะโดยเป็นของผู้ใหญ่ใจดีทั้งฝั่งไทย1,000ฝากมาเด้อ
โดย
อันนี้เป็นของอ้าย คนละ500 บาทผูกแขนฝากผูกแขนน้องเพิ่นนี่เด้อ
โดย
โดยเอาปานฝากอวยพรให้อันแม่เพิ่นจักเล็กจักหน่อยเด้อ
โดยขอขอบใจหลายเด้อแม่ป้า ที่ว่าฝากเงินมาให้ลูกๆเด้อ
โดย
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใด
สาธุโดย ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ โดยไป บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเลี้ยงน้ำก็ได้ไป พี่น้องเอ้ย ไปมีบ่นั่งอยู่บ่บุ โตพี่น้องเอ้ย สายจวดสายจวดนะจักหน่อย ไปพี่น้องปากเซสวรรค์ เซโนเนาะ เพิ่นเฝ้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะรถอันน่ะรถตู้เพิ่นก็ได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิให้เพิ่นอันน่ะนั่งรถ มีหรือว่ารถทัวร์นี่แหละแต่ว่า น้องเพิ่นว่าล่อเหิงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นสิมาเที่ยวหนึงก็เพื่อเพิ่นสิออกนะก็โดนอยู่ นั่งรถตู้ไปรถไทยนี่ จวดจวดเลยแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วเดินทางปลอดภัยพี่น้องเอ้ยบาทนี้ เจอกัน พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอีก 2-3 มื้อน้องเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย นี่ก็รถโดยสารเพิ่นเนาะ โตพี่น้องเอ้ย กำลัง รถตู้ก็มีเนาะ รถ ทัวร์หรือว่ารถเมล์ก็มีพี่น้องเอ้ย แล้วก็ อันนี้นี่เป็นป้าย เป็นคิวรถเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะป้ายก็บ่มีดอกถ้าคนบ่ฮู้นี่ก็ บ่จักเนาะแต่ว่าเพิ่นมองเพิ่นเฮ็ดใหม่อยู่พุ่นใหญ่พี่น้องเอ้ยกว้างใหญ่แฮงเนาะแต่ว่าก็ทันได้แล้วดอกทันได้แล้วคัก นี่แหละนี่มองคิวรถเก่า เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวถ้าเบิ่งบรรยากาศนำกัน ตอนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเพิ่นกลับมาเดี๋ยวสิอัพคลิปลงให้เบิ่งเด้อให้น้องเพิ่นถ่ายบรรยากาศ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเนาะ เดินทางก่อนบัดนี้บ่าวตูนก็จักไปใช้ น้องเมฆว่าเห็น พาลูกออกมาเมื่อเช้านี่พี่น้องมาแวะหาน้องเมฆหน่อยหนึงก็เลย สงสัยจะพาลูกไปซื้อเครื่องซื้อของบ่แล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็มาแต่เซโปนเนาะ นี่แหละนี่บ่เตียงก็ได้การ์ดนี่พี่น้องนี่อยู่ในเฮือนก็มีในนี่ก็ มีติดรถมาอีกเนาะ โอ้ยเนาะของบาตูนอันนี้พี่น้อง <laughs> มันมีซองใบเพิ่นฝากมาให้น้ำบาตูนพร้อมเนาะ สิได้หลายใบหนึ่ง โอ้ย สงสัยยิบไม่ผิดว่าให้บาตูนซองใบมื้อน่ะพี่น้องเนาะ มีลายกันละซองก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวอันน่ะเมื่อ ต่อกันอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ส่งน้องเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็ ตอนแลงๆก็คือว่าสิลงไปสวรรค์ต่อเนาะ ไปรับเอาน้องบิลลี่ไปเลาะไปลิ่นไปเที่ยวก่อนพี่น้องเอ้ยพาลูกพาเมียไปเที่ยวก่อนสัก เล็กสักหน่อยเนาะ ก็มาแต่เซโปนมือคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เนาะ คิวรถใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะคิวรถ บอนใหม่ได้พี่น้องเอ้ย พี่แหละอยู่ หมองบ่เตียงเคยมานั่งกินข้าวกินน้ำดุๆพี่แหละพี่น้องเนาะนี่สิพาวนเบิ่งเลยมื้อนี้ เพิ่นสิเฮ็ดปตท.ขึ้นอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ปั๊มปตท.พังไปพุ่นก็เป็นเซเว่น ฝั่งนี่ก็นี่เด้พี่น้องเอ้ยอาคารจุดพักรถโดยสารนี่ เนาะก็ใหญ่ได้บัดนี่พี่น้องเอ้ยก็ใหญ่กว่าหม่องเก่าหลาย อันนั้นหม่องเก่า ก็สิมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่พี่น้องเนาะ คาดว่าอีกปี2ปีข้างหน้านี่สิ ถือว่า สะดวกสบายพี่น้องอุดมสมบูรณ์นะแถวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักหรือว่าโรงแรมเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ พี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็เป็น ตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ยที่หลายคนก็มักมานั่งกินข้าวกินน้ำ เนาะอยู่นี่ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ปิ้งไก่ซีโน่สิเป็นแถวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นอีกอาคาร หม่องจอดรถโดยสารอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ปิ้งไก่ซีโน่นี่ อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นแถวอยู่ซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ฝั่งพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเป็น เซเว่น แล้วก็ โอ้ พี่น้องเอ้ยอเมซอน พูดแหละเนาะ ครบเซต พี่น้องเอ้ยคือปั๊มปตท.อยู่ทางฝั่งไทยแหละประมาณนั้นโลดพี่น้องเนาะ ອັນນີ້ເພິ່ນກຳລັງເຮັດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊເວັ່ນນີ້. ໂອ້ຍເນາະ ໃຫຍ່ ເບິ່ງນີ້ກໍໄດ້. ທາງຫຼັງນີ້ຈັກເພິ່ນຊິເຮັດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ມັນເປັນສາມຫຼ່ຽມ. ເອົາ ລົດໂດຍສານນີ້ກໍຍ້ອນສອນນະບາດນີ້. ເພິ່ນເອີ້ນສາມຫຼ່ຽມເຊໂນເນາະ ບໍ່ແມ່ນສາມຫຼ່ຽມທອງຄຳເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຊິເຮັດໃໝ່ທັງເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດນີ້ກໍຊິສະດວກສະບາຍກວ່າເກົ່າຢູ່ ແຕ່ກ່ອນກໍຄັບແຄບຫຼາຍເນາະ. ນີ້ກໍເປັນອີ່ສັງ ງານດອງບໍ່ເລີຍ ນີ້ຕະດອງຕະບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງນີ້ກໍໄດ້. ໄປ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍໂຕເດີນທາງຂັບລົດຂັບລາ ໄປຖ່າຍຄລິບຖ່າຍທຳຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເນາະ. ມຸ່ງໜ້າລົງທາງພຸ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ້ານດົງນາຄຳເຮົາຄືເກົ່າ ນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເຮືອນຊານລານແປ້ນເນາະ ທາງແມ່ນ້ອງມວຍ ທາງບ່າວພັດ ບ່າວສາວຈິດເນາະ ຫຼືວ່າແມ່ນ້ອງລິງລິງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນເນາະ ທາງນັ້ນກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງກຳລັງເຮັດເຮືອນເຮັດຊານຢູ່. ບ່າວຕຽງກໍຫາກໍລົງມາແຕ່ເຊໂປນມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໄດ້ຂຶ້ນໄປໃໝ່ອີກຢູ່ ເພາະວ່າງານທາງນັ້ນກໍເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ ສາວສັນໄລເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍທາງເຮືອນສາວກຸ້ງນາງ ຫາກໍຊື້ທີ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍດີໃຈນຳແຕ່ເພິ່ນເນາະ ໄດ້ທີ່ໄດ້ທາງເປັນຂອງເຈົ້າຂອງແລ້ວກໍໄດ້. ແລ້ວກໍຫຼາຍຄອບຄົວ ໝູ່ບ້ານວັງຄູນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄປໝູ່ບ້ານອື່ນແດ່ ເພາະວ່າເຮົາກໍຢາຍໆໄປໃຫ້ມັນທົ່ວມັນເຖິງພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍມາສົ່ງນ້ອງເມກຂຶ້ນລົດລົງປາກເຊແລ້ວ ກໍຂໍໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເດີນທາງປອດໄພ. ນ້ອງກັບເພິ່ນກໍເປັນອີກບຸກຄົນໜຶ່ງທີ່ມາຢູ່ນຳບ່າວຕຽງໄດ້ເກືອບໆ 3 ເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າມີຄວາມມຸ່ງໝັ້ນຕັ້ງໃຈຢາກມາຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານບ່າວຕຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕຽງກໍບິແບ່ງເງິນເດືອນຢູທູບໃຫ້ເທົ່າທີ່ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ໄດ້ເດືອນນ້ອຍໆກໍໃຫ້ໜ້ອຍ ໄດ້ຫຼາຍກໍໃຫ້ຫຼາຍ ກໍວ່າກັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍບ່າວຕຽງຂໍໂຕເດີນທາງກ່ອນ ບັດນີ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍໂຕຂັບລົດກ່ອນ ໄປຜູ້ດຽວແລ້ວ ບາດນີ້ບ່າວຕູນກໍພາລູກຊາຍໂທນໄປທ່ຽວບໍ່ ໄປຫຼິ້ນບໍ່ ຫຼືມື້ນີ້ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປກ່ອນເດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.